สวัสดีครับ ต้อนรับนะฮะ
โอ้ my god
เราเราขึ้นไปคุยกับเขา
ได้
ข้างบนดีกว่า
ยกหน่อยครับยกหน่อย
อ่ะ
ยกหน่อยครับ
เอา
โอ้โหน้องยกหน่อยนะครับผมเต้ยกหน่อย
เอายืนซ้อนๆกันนิดนึงใกล้ๆกันหน่อย
ขอซ้อมยืนซ้อนกันนิดนึงนะฮะ นะครับและขอ
ต้อนรับฟีฟ่าเบนเต้ตีบัสคิมมอนคอปเตอร์แบงค์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ และนี่คือเรานักแสดงจากเดือนเกี้ยวเดือนเดือนซีรีส์ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีน้องๆทุกคนฮะ
สวัสดีมาก ให้น้องๆทุกคนแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งเผื่อไม่ได้ยินเสียงเรานะฮะ
ใช่แล้ว character ด้วยไหม
เริ่มเอาฝั่งนี้ก่อนก็ได้อ่ามาครับผม
อ่าโอเค
สวัสดีครับ ผมเต้ดาวินนะครับ
สวัสดีครับผมตีธนพลครับ
อ่า
สวัสดีครับคิมมอนครับผม
อ่า
สวัสดีครับคอปเตอร์ครับผม สวัสดีครับบาสนะครับ
สวัสดีครับแบงค์ครับ
สวัสดีครับฟีฟ่าเบลดันนะครับ สวัสดีสวัสดีครับผมเบนนะครับ
เฮ้ยคุณมะตูมทำไมคุณทำหน้ามี attitude อย่างเงี้ยแบบเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
ฉันบอกเลยไงว่าฉันน่ะมีเรื่องต้องสะสางกับคนหนึ่งในนี้
คือไงอ่ะ เออ ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราให้สะสางทีหลัง
แต่วันนี้เป็นวันดีเดี๋ยวเราค่อยสะสางกันตรงตรงอื่นตอนนี้เรามาถามน้องๆก่อนว่ารู้สึกไงบ้างกับการมาร่วมโครงการดีๆอย่าง
เออ เดี๋ยวค่อยสะสางเออ ถามก่อนดีกว่า ครับผม
Hug for Hope ในวันนี้เอาคนที่คิดว่าพูดเก่งที่สุดพูด
เออ อ่ะ อ่ะเต้เขาบอกเต้เลยอ่ะเต้ครับผมเชิญฮะ
เต้อีกแล้วเหรอ
รู้สึกยังไง
ก็ดีใจมากๆนะครับที่ ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนะครับ ก็ได้ได้มาช่วยน้องๆ หลาย ๆ คนที่เขาต้องการโอกาสนะครับ
ครับผม
ดีใจมากๆเลยครับ
อันนี้อยากจะให้เต้ฝากบอกแฟนคลับทุกคนด้วยแล้วกันว่าจริงๆแล้วส่วนหนึ่งที่วันนี้เต้มาช่วยแฟนคลับที่มาในวันนี้ก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยด้วยเหมือนกัน
ใช่
ใช่ครับ ก็วันนี้ทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งที่จะมาช่วยโครงการนี้ได้นะครับ เดี๋ยวพวกเราจะมีการประมูลกันของของรักของพวกเรานะครับ แล้วก็จะนำเงินที่ได้เนี่ยไปไปช่วยเป็นทุนใช่ไปช่วยเด็กที่ต้องการโอกาสนะครับ
อืม
แต่ที่รู้มาเนี่ยวันนี้มีประมูลกอดด้วยนะ
ถูกต้องใครอยากกอดนี่ต้องรอ standby แต่ว่าคำว่ากอดแน่นอน Hug for Hope เนี่ยมันก็คือขึ้นชื่อของคำว่ากอดใช่ไหมฮะ
ครับ คุณ
คุณในนี้อยาก
ผม ผมได้เสียวมากอันพี่ขออนุญาต
อยากถามว่าคนในนี้อะสมมติให้เลือกเลือกกอดคนในนี้ได้หนึ่งคนเต้จะเลือกกอดใครครับ
ลงไปตรงนี้
กอดไม่คือกอดกอดให้ดูเป็นตัวอย่างไง
ในนี้เหรอ เฮ้ยเออ
อ๋อ
เผื่อคนไม่รู้เต้เลือกได้เลยหนึ่งคน
ส่วนตัวมาก
เลือกได้เลยเหรอ
เออ
อ่ะเต้เรื่องดีๆนะจ๊ะ
เออ
แฟนคลับรออยู่จ้ะ
เอาเอางี้แล้วกันขอเลือกคนที่ไม่เคยไม่เคยกอดกันเลยมาก่อน
อ่าไม่เคยกอดเลย
อ่า พี่เบนพี่เบน
อ่าพี่เบน
เดี๋ยวเดี๋ยวเต้เต้เต้พี่ก็ไม่เคยกอดกับเต้นะ
เอ อ
เอาเหรอ
เขาให้เอานักแสดง
อ๋อ
เออ อย่าลมเสีย
เอาลองเสียเอาเต้เลือกเลย
อย่าลมเสีย
งั้น
เออ เอาเป็นใครดีฮะ
งั้น งั้นเต้เลือกเลือกคิมแล้วกันครับ
อ่า
เลือกทีม
ไม่เคยเคยปะ
อ่าเดี๋ยวพี่นับหนึ่งถึงสามอ่า
อ่าขอขออ่า
เออ
ไม่ชัดไม่ชัดขอตรงนี้
มาตรงนี้มาตรงนี้ข้างหน้า
ขอตรงนี้ขอตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีตีตีอย่าใส่อารมณ์ตีอย่าใส่อารมณ์
ทำไมไม่ทำไมไม่กอดไม่กอดของตัวเองนะฮะ
เอออ่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ถือไมค์ให้
ตี
เอาเอาเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
คอปเตอร์
ตีตีหนูงานบุญนะลูกงานบุญ เราต้องไม่เอาความอยากของเรามาเป็นการตัดสิน
เออ
เขาไปทำงานเดี๋ยวเขาก็กลับมาหาเรานะคะใจเย็น
เอา เขารออยู่แล้วเอาขอชัดๆให้รู้ว่าการกอดแบบอบอุ่นเนี่ยมันเป็นยังไง
อ๋อ
เออ อ่ะบังเหรอ ขอโทษ
ดีมากนี่เป็นหนึ่งตัวอย่าง นะฮะเออ
เอาเลยไหมไหนๆก็ไหนๆละเพื่อความรวดเร็ว
เอาเลยเหรอ
เอาเลยสิ
เอาเลยเหรอ
รออะไรเล่า
จะเอาเลยเหรอ
เราจะทำการประมูลกอด
ใช่
จากหนุ่มหล่อทั้งแปด แปดนะวันนี้แปดนะไม่ใช่หกนะ
วันนี้มาแปดนะมาเยอะนะ
แปดนะจ๊ะ อ่านี่นับถูกนะ
ก็คือจะทำการทำการประมูลก็คือโดยการที่เขาเนี่ยเดินมาเรียกเสียงจากแฟนๆหน่อย
อ่าฮะ แล้วเราก็จะดูกันว่าใครที่ให้เงินประมูลสูงสุด
เออขึ้นมากอดเลย
ขึ้นมากอดถ่ายรูปเอากลับบ้านไปเลย
ใช่เนื่องจากวันนี้คนเยอะเราต้องเลือกคนที่เงินถึง นะฮะใครที่พร้อมที่จะอยากทำบุญด้วยฉันเปย์ผู้ชายมาบ่อยแต่ฉันอยากได้บุญด้วยเชิญเปย์งานนี้ได้นะฮะเราเริ่มจากใครก่อนดีครับคุณ
เออ ผมเริ่มตามชื่อนี้ดีไหมฮะ
ได้เลยครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ฟีฟ่า
ฟีฟ่าเปรมานานเชิญครับ
เรียนเชิญฮะ
มาครับ
สวัสดีครับ
มาสิจ้าหนูค่อยๆเดินนะลูกค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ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  สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ผม
สวัสดี
ไม่เคยดูแลใครดีขนาดนี้เลย
ดูแลน้องๆดูแลน้องๆ
ดูแลอะไรดีขนาดนี้อ่ะ
ฟีฟ่าวันนี้เป็นไงบ้างออกงานทำบุญ
ครับ วันนี้ก็ดีใจครับผมได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมทำบุญนะครับทำบุญกับทุกคนด้วยครับเพราะว่าทุกคนก็แบบมีส่วนร่วมด้วย
ครับผม เออก็ดีใจแหละได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานบุญแบบนี้นะฮะอ้าว
เออครับผม ใช่
ใช่ครับ
อ่ะวันนี้อยากได้วางอยากอยากประมูลก่อนไหมเราพร้อมไหม
เริ่มเลยไหม
พร้อมครับพร้อมครับผม
ถามเจ้าตัวดีกว่าเริ่มที่เท่าไหร่
เออเริ่มเท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่ก็ได้เลยครับเท่าไหร่ก็ได้เลย
เริ่มที่ เริ่มที่อ่าผมอ่าหัวใจไม่แพงครับผมหรือว่าอ้อมกอดผมเริ่มต้นที่ไม่แพงแล้วกันฮะ
เท่าไหร่ฮะ
ยี่สิบบาทพอ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทพอ
เฮ้ย
สามสิบบาท
สามสิบบาทแล้ว
สามสิบมาแล้ว
สามสิบบาท
ห้าสิบบาท
สี่สิบห้าสิบ
ห้าร้อย
ห้า
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อย
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันเออเอาสิ
หนึ่งพันบาท หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันบาทสอง
ใจเย็นๆมีมาอีก
สองพัน สองพัน
สองพัน
สองพันหนึ่ง
สองแสน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสอง
สอง
อ๋อสองพัน
สองพัน
สองพันหนึ่ง
สองพันพอใช่ไหม
สามพันหนึ่ง
เออ
สามพันสอง
เออมาไหม
สามพันสองครึ่ง
สามพันมีอีกไหมสามพัน
ห้าพันเหรอ
เท่าไหร่
ฮะ
สามพันห้า
สามพันห้า
สามพันห้าหรอ
นับหนึ่ง
คุณคะขอประมูลจริงนะคะ
นับสอง สามพันห้านะฮะ นับหนึ่ง นับสอง
สามพันห้าสามพันห้าใช่ไหมเท่าไหร่เท่าไหร่หมวกแดงสามห้าใช่ไหมมาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลย
เท่าไหร่ห้าพันเหรอ
มาตรงนี้เลย เดี๋ยวเมื่อกี้บอกห้าพันหรอเปล่าเปล่าหนูโบกมือให้บาส
โอ้
ตัวเอง
งงไปหมด
เขาประมูลกันอยู่ไหมเมื่อกี้สามพันห้ามาแล้ว
เอาสามพันห้าผมนับอีกครั้งหนึ่งนะฮะนับหนึ่ง
เออ
นับสอง สี่พัน
เฮ้ย
สี่พันนับหนึ่ง
ไหนตรงไหนสี่พัน
ขอบคุณครับ
อ๋อ เจ๊กระเป๋าแดงนะเจ๊กระเป๋าแดง
สี่พันนับหนึ่ง
สี่พัน เออ
นับสอง
เออ มีอีกไหมสี่พันแล้วนะ สี่พันสำหรับกอดของฟีฟ่าพร้อมรูปถ่ายนะฮะ
ทางนั้นสู้ไหมฮะสามพันห้าเมื่อกี้สู้ไหม
ห้าพันบาทห้าพันบาท
ห้าพันบาท
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ้าวสี่ห้าพันแล้ว
ห้าพันบาทเอามา
ห้าพันแล้วสวัสดีพี่โอด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
มีอีกไหมฮะ มีอีกไหม
ห้าพันบาทแล้วนะฮะ
ห้าพันบาทเริ่มนับแล้วนะนับหนึ่ง
ไหมมีไหม
ห้าพันบาทนับสอง
มาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลยหมวกแดงเนี่ย
เท่าไหร่เท่าไหร่ หมดแดงให้เท่าไหร่
เออ
ตอนนี้ห้าพันบาทนะฮะ
ห้าพันอยู่นะ
ตอนนี้ห้าพันอยู่
ห้าพันอยู่
เมื่อกี้ห้าพันไปแล้วเราต้องขึ้นมากกว่านั้นแล้วนะ
ห้าพันนะห้าพันนะ
มีไหมฮะ
ฟีฟ่าฟีฟ่า
ห้าพันตอนนี้ของใครนะ
เราได้ห้าพันแล้วนะ
ห้าพันแล้วครับ
จากยี่สิบบาทนะ
ห้าพันแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ห้าพันอยู่ไหนแล้วนะ
ห้าพันนะ
อยู่นี้ห้าพันนะฮะเอาโอเค นับหนึ่ง นับสอง นับ
เออ
สาม
นี่
ห้าพันบาท
เชิญครับ เชิญครับ
อ้าวขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับผม
โอ้ขอบคุณครับ
นี่มะตูมลืมแจ้งไปทุกคนอาจจะต้องเสียใจนะคะเพราะนอกจากจะได้ขึ้นมาประมูลก่อนแล้วทางนักแสดงทั้งแปดท่านเนี่ยนำของรักส่วนตัวมาให้คนที่ประมูลได้
ขอบคุณครับ
อ้าว
ด้วย เออ
ครับผมวันนี้ของฟีฟ่าเป็นอะไรวันนี้ฟีฟ่านำอะไรมา
ซึ่ง ของฟีฟ่าเป็นกางเกงในหรือเปล่าคะ
กางเกงในเหรอ
เอา
เป็นอะไรคะ
เป็นแจ็คเก็ตครับผมเป็นเสื้อแจ็คเก็ตที่
ใช้ใช้แล้วหรือเปล่า จะมี
ของเราเหรอ
อ๋อแจ็คเก็ตโอ
ใช่ครับของผมเองเลยฮะ
อุ้ยตายแล้ว
้
ขอดมกลิ่น
ใส่แล้วด้วย
อ่ะ
เอา
ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกอดได้ถ่าย
เอออยากคุณ
ขอบคุณ
รูป
พี่ชื่ออะไรคะ
ได้ทำบุญ
ครับ
พี่ออมพี่ออมนะฮะแหมควักสดให้ดูตรงนี้เลยนะฮะนี่
พี่อ๋อครับผม เอ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
หนึ่งอ่ะห้าพัน
เอาปรบมือให้พี่เขาหน่อย
อนุโมทนาบุญด้วย
ครับ
ครับผมขอบคุณที่มาร่วมช่วยกันทำบุญในวันนี้ครับ
นะคะพี่ออม เอ อ และนี่คือคำขวัญที่ว่าเปผู้อย่างไรให้ได้บุญค่ะ เออ ดีงามมากๆใส่เข้าไปค่ะคุณ อนุโมทนาบุญด้วยอ่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เราจะถึงทำการกอดพี่คะเก็บกระเป๋าหน่อยไหมคะเพราะว่ามันเป็นช่วงวินาทีชีวิตมาหน้าๆหน่อยค่ะเราต้องการเก็บภาพของพี่ออมด้วยนะคะ
จะได้กอดได้แน่นๆ ที่ได้ถ่ายแล้วเราจะปริ้นรูปกลับบ้านไปให้ด้วย
พี่ พี่นับหนึ่งถึงสามแล้วกอดกันนะอ้าวหนึ่งสองสามกอดครับ
นะฮะ เอากอดแน่นๆฮะแน่นๆเออโอ้โห แน่นจริงแน่นจริง
น่ารักมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวขอมอบของและถ่ายรูปด้วยกันก่อนนะครับ
โอเค ครับ อันนี้รับภาพได้ที่ไหนฮะ
นะฮะเดี๋ยวทางทีมงานของเรา
เดี๋ยวคุณพี่รับภาพด้านหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวขอพิมพ์รูปให้อ่ะ
ได้ด้านหน้าเลยนี่นะครับ
เราออกจากเฟรมก่อน
มีมี มีหูฟังด้วยนะครับผมมีหูฟัง
อ๋อมีหูฟัง
เฮ้ย
ใส่แล้ว
ด้วยอ่
โอ
อ่าใช่ครับ
้หนมมันปังตรงไหนอะฮะหรือยังไง
า ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อตรงนี้
มันมันต้องเอาเสียบเสียบโทรศัพท์ฮะแล้วมันจะ
โอ้โห ไอหู
อ๋อ
มีหู
ฟังนี่มันอยู่ที่แจ็คเก็
โอเค
ฟังให้
ตคุณก้มลงไปแล้วมันกางเกงแล้ว
ขอโทษค่ะขอโทษ
<laughs> ครับ
น้องระวังเงินหล่นนะคะเงินหล่นเออเอาล่ะถ่ายรูปนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องฟีฟ่าอีกครั้ง
อ้าว
ขอบคุณครับ
หนึ่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ง
ฟีฟ่าครับเอ้า
ครับขอบคุณครับ
ด้วยความรวดเร็วต่อเลย
น้องเบนฮะ
น้องเบนครับ
น้องเบนสันติราชเบนไม่เจอกันนานเลยนะเบน
สวัสดีครับ
ชอบความดีดา
เบน
อ้าวน้องเบนมีอยากมีอะไรอยากจะพูดสั้นๆก่อนไหมฮะก่อนที่จะทำการประมูล
เบน เออมีของมาให้ด้วยใช่ไหม
มีครับมี
มีของมาด้วยเช่นกัน
ตอนนี้เป็นอะไรฮะ
พูดสั้นๆเลยก็ขอ เศษเงินจากแฟนคลับน้องๆมาเจียดให้ผมบ้าง
เออ
ได้ เบนเริ่มจากเท่าไหร่ดีกว่าเพราะว่าเท่าไหร่ก็ถือว่าเป็นเงินทำบุญ
เมื่อกี้เมื่อกี้ยี่สิบใช่ไหมครับ
เออ
นี่
นี่ผมมีเสื้อเสื้อนอนเสื้อนอน
อ๋อมีเสื้อด้วย
มีเสื้อนอน
เสื้อนอนเหรอเคยใส่นอนแล้วเหรอ
เสื้อนอน ใส่หลายหลายคืนเลยครับ
เออ
เมื่อกี้เริ่มที่ยี่สิบ
ใส่แล้วก็จะ หลับฝันถึงเบน
ลดครึ่งราคาสิบบาทพอครับ เริ่มต้น
สิบบาทพอ
เริ่มที่สิบบาท
สิบบาทพอ
โหอ้าวเริ่มที่สิบบาทเลยพร้อมไหมฮะ
สิบบาท พร้อมนะครับ
คุณ
ต้องพร้อม
หนึ่งสอง
ผู้ชม
แล้วฮะ
สามเริ่มการประมูลครับสิบบาทครับ
สิบบาท
เอาโหเงียบ
ห้าร้อยบาทอ่ะห้าร้อยบาทมาเลยจ้ะ
ห้า ห้าห้าร้อย
ห้าร้อยบาทเลยจ้ะ
เจเสื้อดำสายเปย์
ห้าร้อยบาทนับหนึ่งจ้ะทางด้านนี้มีไหมจ๊ะเท่าไหร่จ๊ะ
ห้าร้อยบาท
ฮะ
ทีมงานช่วยดูด้วยนะครับว่าใครยกมือทีมงานช่วยดูด้วยนะฮะ
เท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยเขาไปห้าร้อยแล้วจ้ะ
ทีมงานสตาร์ฮันเตอร์ช่วยดูด้วยนะฮะ
ดู เอา
อย่ามัวแต่เปิดกระเป๋านะฮะทีมงานสตาร์ฮันเตอร์
ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาท
ห้า
เออ
มีไหมจ๊ะทางด้านนี้มีไหมจ๊ะ
ร้อย ต้องนับต้อง
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทมีใครให้มากกว่านี้ไหม
ตรงไหนวะ
โอ้
นี่นี่เท่าไหร่หนึ่งพันบาทนะฮะ
หนึ่งพันบาทด้านนี้
นี่
หนึ่งพันบาท อะไรนะ
ห้าพัน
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 ห้าพันบาท
โอ้โห
ห้าพันบาท
ห้าพันบาทเอา
ห้าพันบาทเท่าไหร่ตรงนั้นเท่าไหร่
มีไหมมีไหม
เจ๊ใส่แว่นยังไง
เอารวมกันหน่อยคนละพันสองพัน
เออ
เจ็ดพันไหมเจ็ดพัน เท่าไหร่
เดี๋ยวเอาเท่าไหร่ครับพี่ หนึ่งหมื่นบาท
หมื่นหนึ่งโอ้โห
หมื่น หมื่นหนึ่งนี่ไม่ให้ให้ประมูลแล้ว
มาตรฐานสูงแล้วเนี่ยมาตรฐานสูงแล้วน้องๆโอ้โห
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเซอะไรลูกเซทำไมคะ อ๋อขาอ่อนเหรอ
คอปเตอร์คอปเตอร์บอกว่าเขาไปหมื่นหนึ่งแล้วผมแล้ว ไม่ขู่กันด้วยเหรอ
ทำงาน
ขู่ขู่กันทำไมอ่ะ
ทำงานงานบุญงานบุญงานบุญ
งานบุญงานบุญขู่กันขู่กันอ้าวหนึ่งหมื่นนับหนึ่ง
อ่ะ หนึ่งหมื่นนับครั้งที่หนึ่ง
หนึ่งหมื่นนับครั้งที่สอง
หนึ่งหมื่นนับครั้งที่สองเราจะปิดครั้งที่สามนะฮะ
หนึ่งหมื่นนับครั้งที่ สาม
ปิดการประมู
โอ้ ขอบคุณครับ
ลโอเคเชิญ
หนึ่งหมื่นบาทครับให้พี่
ตายแล้ว
คุณพี่คนนี้เลยครับผมเชิญเลย
เออเอา เออน้องมาได้ลูกมาขึ้นได้ขึ้นได้เออขึ้นมาได้
เอาขึ้นมาด้วยกันขึ้นมาด้วยกันขึ้นมาด้วยขึ้นมาด้วยขึ้นมาด้วยเอาหน่อยเอาหน่อย
ขึ้นมาได้เอาน้องเขินอายน้องเขินอายบอกหนูยังเด็กหนูยังเด็กค่ะคุณพี่นี่นะฮะหนึ่งหมื่นบาท
ใช่เหรอ เออ
ใส่ให้ดูตรงนี้ โอ้โหโอ้โหนับกันตรงนี้ ดีงามมากๆหนึ่งหมื่นบาทอนุโมทนาบุญด้วยนะคะคุณพี่รับของรักส่วนตัวของใช้ส่วนตัวของน้องเบนไปเลยนะคะพร้อมกับกอดหรือยังเขากอดกันหรือยัง เอาเลยหนึ่งสองสามกอ
อ่า
ด น่ารักมากๆเอาเขาถ่ายรูปนะครับพี่ครับ
น่ารักมากๆครับขออีกรูปหนึ่งครับขออีกรูปหนึ่งครับผมขออีกรูปหนึ่งถ่ายรูปก่อน
พี่ครับตายแล้ว บริจาคเสร็จวิ่งหนีเลยเหรอฮะ
วิ่งหนีเลยมาด้วยใจไงบริจาคเสร็จก็คืออยากบริจาคจริงๆ
มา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  คนต่อไปเนี่ยเตรียมตัวเลยนะ
คนต่อไป
ขอบคุณน้องเบนก่อนขอบคุณน้องเบน
ขอบคุณน้องเบน
ขอบคุณ
มาก
จ้า
ครับขอบคุณทุกคนครับ
เอาละ
คนต่อไปอ้าว
คนต่อไปดีเจมาโต
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณคะอย่าสร้างความเกลียดชังและมลทินในงานนี้
หนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยมีคนโกงเท่าไหร่เท่าไหร่
คนต่อไปดิฉันขอเรียก
มีคนจะประมูลกันด้วย
เต้ดาวิดหน่อยแล้ว
อ๋อ เชิญเต้เลย มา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  โอ้โห
เออ คุณหลวง
ครับ
กราบสวัสดีคุณหลวงเจ้าค่ะ
คนนี้เรา เราขอตั้งราคาได้ไหม
คุณหลวง
เราอยากตั้งราคา
โอ้ยอด
คุณอยากตั้งราคาเหรอคุณหลวงวันนี้สบายดีนะคะ
ครับผมสบายดีครับ
คิดถึงจังไม่เจอกันตั้งนาน
อ่านี่ของ
ไม่ได้เจอตั้งนานครับคิดถึงมากครับ
ของของคุณเต้นะฮะของของคุณเต้เป็น
โอ๊ยของคุณเต้เป็นหมวกเหรอ
หมวก
ครับ เป็นโบทที่ใช้ใส่เวลาไปถ่ายเดือนเกี้ยวเดือนนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
ใส่ใช้บ่อย
อุ้ยตายแล้วมีขี้รังแคด้วย
ดมหน่อยดมหน่อย
ไม่มีครับไม่มีไม่มีฮะ
ดมหน่อย
ไม่มีไม่ดีเลยอ่ะ
ไม่มีขี้รังแคอ่ะ
แต่วันนี้น้องเต้จะเริ่มประมูลที่เท่าไหร่เอาให้เต้คิดดีกว่า
ห้าบาทครับ
ห้าบาทโอ้
ให้ เต้
เดี๋ยว
ครับ
อะไรอะไรรีบยกมือเขาแค่บอกห้าบาท
คนแรกยี่สิบคนที่สองสิบบาทคนนี้ห้าบาท
อ่ะเดี๋ยวเรานับดิเรานับหนึ่งสองสามเริ่มการประมูลค่ะ
ห้าบาทครับเท่าไหร่ ฮะ
สองพันบาท
หนึ่งร้อยบาทสองพันบาทแล้วจ้ะสามพันบาทจ้ะ
ฮะ สามพันบาท
สามพันบาทห้าพันบาทจ้ะ
ห้าพันบาท
ห้าพันบาทจ้ะห้าพันบาทจ้ะเท่าไหร่จ้ะห้าพันห้าร้อยหกพันบาทจ้ะเจ็ดพันบาทจ้ะ
หกพันบาท เจ็ดพันบาทเออตบกันเลย
หนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นมา
หนึ่งหมื่นบาทเอ้า หนึ่งหมื่นบาทมีไหม
อย่ามาโดน
มากกว่าหนึ่งหมื่นมีไหม
อย่ามาโดนอย่ามาโดนของมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
เท่าไหร่หนึ่งหนึ่งหมื่นสองพันบาท
หนึ่งหมื่นสองมา
หนึ่งหมื่นสองพันบาท
หนึ่งหมื่นสอง
เท่าไหร่เท่าไหร่
ฮะ
หนึ่งหมื่นสามพันบาทหมื่นห้าเอ้า
โอ้โห เต้ครับผม
หมื่นห้าหมื่นห้าเท่าไหร่
โอ้โหสุดยอดมาก
หมื่นห้าไปแล้วหมื่นห้าไปแล้วเท่าไหร่
เท่าไหร่ เท่าไหร่ หมื่นไหนหนึ่งหมื่นหกพันบาท
หนึ่งหมื่นหกพันบาท
ตัวเตี้ยไปหน่อยมองไม่เห็น
หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ด
เออสู้
ไม่ยอม
เอาตีก็กูจะสู้
เออ
หมื่นเจ็ดแล้ว
ข้างหลังมีไหมหมื่นเจ็ดแล้วหมื่นเจ็ดแล้ว
หมื่นเจ็ดแล้วเต้หมื่นเจ็ดบาทอย่า
ขาสั่น
มีไหม
อย่าอย่าอย่าทำให้ตัวมี
แล้วเนี่ย
เท่าไหร่
รอย
ขาสั่น
หมื่นแปด
โอ้
เอา
ซ้อมก่อน
สองหมื่น
ก่อน สองหมื่น
เอาไหมสู้เอา สู้เอาสองหมื่นข้างหลังสู้เอา สองหมื่นบาทแล้ว
เยอะขนาดนี้ต้องกอด
เอาเอา
โอ้โห
ต้องกอดให้นานๆใช่ไหม
ข้างหลังสู้ไหมฮะ
เต้บอกว่าเกาะให้ขนาดนี้ขอกอดนานๆนะครับ
เออ
เออ
มีไหมฮะสองหมื่นแล้ว
สองหมื่นแล้วตายแล้วโอ้โหนั่นก้มก้มนับตังใหญ่เลยโอ้โหจะถึงไหมวะ
ทางด้านนี้มีไหม ให้เวลานับตังค์
สองหมื่นแล้ว
มีไหมฮะ
สองหมื่นนี่ฉันโดนตัวเขาไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวลดมูลค่าเดี๋ยวซ้ำ
สู้ไหมสู้ไหมเมื่อกี้หมื่นแปดแล้วหมื่นแปดแล้ว
สองหมื่นแล้ว
เอ้า ไม่มีแล้วนะ
นี่เลยสองหมื่นสองพันบาท เออ
สองหมื่นสองสองหมื่นห้าพันบาท
นี่เธอฉันเชียร์เธอนะฉันเชียร์เธอ เธออย่าไปยอมนะเธอ เออ
เฮ้ยอย่าเพิ่งกลับไม่ต้อง อยู่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ก่อนอยู่ก่อนอย่า
อยู่ก่อนครับอย่าเพิ่ง
จะมากจะน้อยเราก็ได้ช่วยกันบริจาคเอ
เพิ่งกลับ อยู่ก่อนอย่าเพิ่งกลับใครอยากกลับก็บอก
อ เดี๋ยวจะพาไปเหรอ
โอเค
อันนี้ไม่ได้แคสกันใช่ไหมครับ
เปล่า
เปล่าเลยฮะ
พี่มาทำงานบุญค่ะคุณมาทำงานบุญ
บาสนี่ เดี๋ยวมีมวยเดี๋ยวมีมวยเอ้าเมื่อกี้เท่าไหร่เอาเท่าไหร่
เออ เท่าไหร่ สองหมื่นแปดพันบาท
สองหมื่นแปดสามหมื่น
เออเดี๋ยวพี่ว่าพี่เป็นพี่พี่ก็กลับแล้ว
สามหมื่น สามหมื่นมีใครให้มากกว่าสามหมื่นไหม
สามหมื่นฮะ สามหมื่น
สามหมื่นมีไหมฮะ
สามหมื่นเลขสามหมื่นมาแล้ว เข้าสู่เลขสามแล้วตายอย่างสงบศพสีชมพูแล้ว
สามหมื่นแล้วนะจ๊ะ มีใครให้มากกว่าสามหมื่นกับการขึ้นมากอดเต้ไหม
สามหมื่นแล้ว แล้วคุณเริ่มจากห้าบาทด้วยนะคุณเต้
ครับผม
เออ
นะฮะ
เริ่มห้าบาท
สามหมื่นมีใครมากกว่านี้ไหมฮะ สามหมื่น
สามหมื่นนับหนึ่ง
สามหมื่น
สามหมื่นนับสอง
สามหมื่นสองพันบาท
สามหมื่นสองโอ้โห มันไม่จบแล้วมันไม่จบสามหมื่นสองแล้วฮะ
มันไม่จบ
ปาดเหงื่อครับ
สามหมื่นสาม
สามหมื่นสามอ้าวสู้ที่หลักพันแล้วสามหมื่นสามพันครับ
เอ้าสามหมื่นสามนับหนึ่ง สามหมื่นสี่
สามหมื่นสี่ สามหมื่นห้าพันบาทอ๋อ
สามหมื่นห้าพันบาท
ตายแล้วเต้ ถ้าพี่เป็นเต้เนี่ยพี่จะหันมายิ้มมองบนและยิ้มเบาๆ
มองบนนะมองบน
สามหมื่นห้า
ตายแล้วเต้ สามหมื่นห้าแล้วนะ
นับหนึ่ง
ตายแล้ว
สามหมื่นห้านับสอง
แฟนๆทูมูนสุดยอดมากจริงๆนี่ผู้คุณสุดยอดมากสามห้า
สามหมื่นห้า
เท่าไหร่
นับ
สามหมื่นหก สามหมื่นหกก็ฉันจะสู้
สามหมื่นหกพันห้าร้อยบาท
ฮะ สามหมื่นหกพันห้าร้อยเหรอเพิ่มมาห้าร้อยเหรอเก็บไปเลยสามหมื่นเจ็ด
เออ เออ สามหมื่นเจ็ด
ก็เอาสิ
เออ
เอาสิ
จะจบเท่าไหร่
สันสี่หมื่น
สี่หมื่น นี่มันยิ่งกว่าเชียร์มวยอีก
เจ๊ เจ๊เอาไงดีเจ๊ขายกล้องไหมเจ๊ขายกล้อง
เจ๊ ไม่ใช่ห้าหมื่นนะอันนี้เอาอะไร
เจ๊บอกเอาไปเลยอ่ะสี่หมื่นบาทครั้งที่หนึ่ง
สี่หมื่นบาทครั้งที่สอง
เราจะจบครั้งที่สามนะครับนั่นก็คือ
สี่หมื่นบาทครั้งที่ สามให้พี่ผู้หญิงเสื้อสีฟ้าครับ
เป็นการประมู ล
ยอดสุดยอดอ้าวเชิญเชิญเชิญขึ้นมาทั้งเชิญขึ้นมาทั้งแก๊งเลยครับผม
อ๋อได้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 
น่าน่าจะน่าจะมาทั้งแก๊งหุ้นกันหุ้นกัน
อ๋อเขาหุ้นกันเหรอเขาหุ้นกัน อ๋อ
นี่ นี่เขาเรียกเทคนิคเทคนิค
เขาอ๋อหุ้นกันได้อ้าวไม่รู้ว่าหุ้นกันได้อ่ะ
เออหุ้นกัน เออ
ไม่เป็นไรรอบหน้ารอบหน้า
รอบหน้าเนี่ยติดอยู่ สองพันห้าร้อย เนี่ยเดี๋ยวฉันจ่ายแค่หมื่นเดียวเออ
ให้เต้อยู่กลางครับอ่ะน้อง ตายแล้วนี่ถือของผู้ชายกลับบ้านเยอะไปหมดเลยนะครับคุณขาคุณโอ้โหตาย ดูสคริปต์ฉันหลุดลุ่ยหมดแล้วฉันตื่นเต้นอ้าว
อ่ะ
โอเค
มา
อ่ะเต้เต้ถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีละคนให้เป็นคู่ด้วย
แล้วเดี๋ยวหมวกเนี่ยนะฮะจะมีการเวียนกันใส่กันอาทิตย์ละคนละวันไปเพราะว่ามีของอยู่แค่ชิ้นเดียว
ใช่ อ่ะทีละคนทีละคน
อ่ะเริ่มจากคนแรกมา
เอากรรไกรไหมฮะเอาไปตัดหมวกแบ่งกัน
ไม่ต้องไม่ต้องคุณให้เขาผัดกันใส่ สันอ่าโอเคอ่ะถ่ายรูปคู่ก่อน โอเค อ่ะคุณค่ะคุณ มันจะดี
ไม่กอดเหรอไม่กอดเหรอ
กอดสิกอด
กอดยังกอดยัง
กอดอ่ะเดี๋ยวเรากอด
เฮ้ยยังไม่ได้กอดเลย
อ๋อ
เออต้องกอดด้วยเอากอดด้วยเอากอดด้วยกอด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 หน่อย
อันนี้กอดแล้วอ่ะ อ่ะอ่ะใครยังไม่ได้กอดกอดค่ะ
อ่า
รบกวนเขย่งนิดนึงนะคะเพราะว่าเต้สูงมากค่ะคุณ
โอ้โห
เออ
โอ้โหอ้าวเรามีรูปให้ด้วยนะฮะอ้าวนี่บริจาคในกล่องนี้นะครับ
เออ
สี่หมื่น บาทนะครับ
โอเค
ของของใครจะรับไป
ยินดีด้วยนะคะ
หมวกหมวกฮะหมวกอ่ะน้องเต็มให้ให้หมวก
อ๋อเป็นตัวแทนมาเป็นตัวแทนโอ้โหพกเงินสดมาเยอะนะคะคุณแม่
เอาให้แหงแหงกันไปเลยสี่หมื่นบาท
เอาให้เห็นเห็นกลางไป โอ้เต้ต้องขอบคุณหน่อยนี่นี่มาลูกเออ
หนึ่งหมื่นบาทไปแล้วจ้า
มาแล้ว สี่หมื่น บาทนะครับประมูลกอดของน้องเต้ดาวิด
สองหมื่นบาทไปแล้วจ้า
สุดโขย สุดยอด
สามหมื่นบาทไปแล้วจ้
สุดยอดมากๆครับ
ยอมมะ
า
ยอมแล้วครับ
นะฮะแต่ว่าทุกบาททุกสตางค์เนี่ยก็ถือว่าทำบุญกันนะดีงาม
ขาดอีกหนึ่งพัน
ใครหนึ่งพันมีสำรองจ้า
สี่หมื่นบาทป๊บเบอร์ดังๆให้หน่อย
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
โอ้โหสุดยอดมากอ้าวอย่าลืมหมวกครับผม
เต้ขอบคุณนะอ่าโอเคขอบคุณน้องเต้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องเต้ครับ
โอเค
ขอบคุณครับผม
มา เดี๋ยวเราเชิญน้องแบงค์เลยดีกว่าครับ
เดือดมากเดือดมากเดือดมากสวัสดีครับน้องแบงค์
น้องแบงค์มาเลยน้องแบงค์ชีวรานะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ ยังไม่ได้เริ่มการประมูลน้องแบงค์
เออ
ฉันยังแตะได้เพราะของยังไม่เสีย
ใช่
ถ้าประมูลแล้วแตะไม่ได้เดี๋ยวมูลค่าลด
ของ อ๋อโอเค
เรานี่ก็ใช้ได้อยู่นะเราอะ
นิดนึงครับพี่นิดนึง
เออ
เอ่อเอาวันนี้เอาอะไรมาให้ครับผมเป็นของขวัญ
อ่ะ
ก็เป็น
นอกจากกอด
เป็นเสื้อที่ใส่ขึ้นแต่ก่อนไปทัวร์คอนเสิร์ตก็ใส่ขึ้นประจำครับ
ใส่ อ๋อเป็นเสื้อที่ใส่ขึ้นทัวร์คอนเสิร์ตด้วย
ครับผม ข้างหน้าพี่ข้างหน้าครับข้างหน้า
ด้านผิดด้านว่ะ
ข้างหน้าพี่ข้างหน้า
ผิดด้านผิดด้าน
ข้างหน้าพี่
เอ่อด้านหน้า บัฟโฟ
เออ
บัฟโฟ
เออ
บัฟโฟ
เออดีงามมากๆเลย
ครับผม
แต่น้องแบงค์จะเริ่มที่ราคาเท่าไหร่อันนี้เป็นสิทธิ์ของน้องแบงค์ จัดไปค่ะ
ผมเริ่มที่ หนึ่งบาทครับ ฟรีก็ได้ครับฟรีก็ได้นะ
เราต้องเริ่มที่หนึ่งหมื่นเอ้ยหนึ่งหมื่น
<laughs> ล้อเล่นครับ หนึ่ง
หนึ่งบาท
บาทหนึ่ง
บาทพี่
หนึ่งบาท
บาท
หนึ่งบาทพี่
หนึ่งบาทหนึ่งบาทพอ
เราเริ่มที่หนึ่งบาทใครจะได้ของใช้ส่วนตัวและได้กอดน้องแบงค์ไป
หนึ่งบาท หนึ่งพันบาท
เท่าไหร่
หนึ่งพันบาท
เท่าไหร่ไม่ได้ยิน
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทโอเคหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทมาแล้วค่ะ หนึ่งพันบาทมาแล้ว
หนึ่งพันบาทนะครับผม
พันห้าพี่พันห้า
หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ
พันห้าร้อยบาทครับผม
สองพันบาทมาแล้วเจ๊เสื้อดำ
สองพันบาทจ้าสองพันบาทจ้า
ยังอยู่ที่เดิมต้องได้สักคนละวะ
มีอีกไหมจ๊ะ
มา สองพันบาทมาแล้วนะคะ
สองพันบาทจ้า
สองพันบาท
สองพันบาท
เฮ้ยเดี๋ยวดิรู้สึกว่ามี foreigner fan ด้วยใช่ไหม
อะไรนะ
foreigner มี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 ชาวต่างชาติด้วยดิวันนี้ไม่เขาไม่ประมูลเหรอ
อ่ะงั้นอยู่พูดภาษาอังกฤษสิอยู่พูดภาษาอังกฤษสิ
พูดว่าอะไรอ่ะ
พูดภาษาอังกฤษเลย
พูดว่าอะไรอ่ะ wait wait are there any foreigner fans
เอ อ
of Two Moon Series cast? Are there any? We're doing an auction right now for Hope for
สองพัน ห้าพี่ สองพันห้าครับ
สองพันห้าจ้ะ
สองพันห้า
We are doing an auction right now.
เออ
The price right now is two thousand five hundred baht, exchanging with a hug
เออแล้วก็ได้ของ
and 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 the gift that he bought it for us.
แต่ถ้าเขามาจากจีนแล้วเขาพูดอังกฤษไม่เก่งล่ะนี่ห่าว
นี่ห่าวมา
นี่ห่าวบอกไอ้หนีนี่ไอ้หวอมา
เอ อ
ได้แค่นี้ว่ะ
ได้แค่นี้แหละ
แล้วไงต่อ ไม่เขาเข้าใจแหละเพราะว่าเดี๋ยวใครเห็นเป็นชาวต่างชาตินะคะแฟนๆบ้านเรากระซิบบอกอธิบายเขาหน่อยเนาะถือว่าช่วยๆกัน
ผมจำได้คำหนึ่ง
ว่า
这个太好吃了เนี่ยอร่อยมาก
โอ้
เออ
เอ้ย if you want pay money you come here go on stage and hug him โอเค
เออ
เห็นไหมภาษาอังกฤษ
สองพันห้าร้อยบาทมีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะ
สองพันห้าร้อย and now the price go to two thousand five hundred บาทแล้วนะ you
คือ สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทมีใครให้มากกว่านี้ไหมจ๊ะมีไหมจ๊ะ
เอ อ
ทางด้านนี้มีไหมจ๊ะ
โอเค ใครจะ bid you bid more ไหม bid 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 ไหม bid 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 สิ bid
Bid ไหมจ๊ะ bid ไหมจ๊ะ bid bid ไหม bid ไหมจ๊ะ
bid bid มีใครให้มากกว่า
สองพันห้าร้อยบาทนับหนึ่ง
สองพันห้าร้อย บาทไหม
สองพันห้าร้อยบาทนับสอง
คนไหนเนี่ยไหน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 ใครอะสองพันห้าคนไหนอะ
มีไหมจ๊ะ
คนไหนฮะคนไหนฮะโอ้ตรงนู้นสองห้า และ สองพันห้าร้อย บาท
มีมีข้างหลังข้างหลังข้างหลังเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
เท่าไหร่ สองพันห้าเขาบอกไปแล้วถูกแล้ว
สองฮะ
สองพันห้า
เอา
ถูกแล้ว
ขอโทษ สองพันห้า
มีไหมฮะมีมากกว่า สองพันห้าร้อย ไหมเราทีมงานช่วยมองเลยนะฮะ
มีอีกไหม
ทีมงานช่วยมองนะครับ
มีอีกไหมจ๊ะสองพันห้าข้างบนมีไหมฮะ
เท่าไหร่นะ สองพันหกเธอสองพันหกแล้วเขาสู้เรานะคุณแม่อย่าไปยอมนะ
สองพันหกร้อยบาทเออ เออสองพันหก
สองพันหกแล้วฮะสองพันหกแล้วเอายังไงรวบรวมเงินไหม
ข้างหลังข้างหลังเนี่ยโหป้ายแบงค์ใหญ่มากเลยอย่าทำให้น้องแบงค์ผิดหวังสองพันเจ็ดเอาสองพันเจ็ดเอาสองพันเจ็ดเอาไหมตรงนี้สู้ไหมสองพันเจ็ด
สองพันเจ็ดแล้วจ้า เลิศเลิศเชิดเชิดชิคชิคเก๋กรูดรูดมาน
เอ อสู้ๆกันไปสองพันเจ็ดร้อยเอง
สองพันเจ็ด สองพันเจ็ดตรงนี้สองพันเจ็ดนะ
เออมีไหมฮะ
เป็นไงสู้ไหมสู้ไหม สองใครสองเจ็ดฝั่งนี้สองเจ็ดเหรออ๋อนี่สองเจ็ดสู้ไหมไหวไหม
อ๋อ สองพันเจ็ดร้อยบาท
สู้ ร่วมกันทำบุญ
สามพันมีไหมสามพัน
เออดูซิจะมีใครถึงสามไหมอ่ะเรารอดู
ทางด้านหลังนี้มีไหมฮะ มีไหม
น้องอ่ะเรียกหน่อยเรียกคะแนนหน่อยน้องแบงค์นะฮะน้องแบงค์ น้องแบงค์ตอนนี้อยู่ที่
น้องแบงค์เรียกคะแนนหน่อย
สองพันเจ็ดร้อยบาท
ผม
สองพันเจ็ด
มีใครบิดเพิ่มไหมครับ
มีใครให้เพิ่มไหมมีใครให้เพิ่มมากกว่า
เออ
สองพันเจ็ดร้อย บาทไหมครับ
เออ มีไหม
มีไหม
ไม่งั้นเราจะเริ่มนับแล้วนะฮะ
สองพันเจ็ดร้อย บาทนับหนึ่ง สองพันเจ็ดร้อย บาท
นับ
นับสอง
สอง และ
สองพันเจ็ดร้อย บาทเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ามันมันดึงมันดึงสมาธิมากเลยอะ
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้คือน้องๆที่มายืนเรียงกันเนี่ยแล้วแล้วทุกคนก็โบกมือแล้วเราก็เลยไม่รู้ว่าจะนับยังไงเราให้น้องๆเข้าไปทักแล้วเรียกมาทีละคนไหม
ทำไมหรอที่ยืนอยู่เนี้ย ในนี้ใครทำตัวมีปัญหานักหรอ
เฮ้ยโห อันนี้ส่วนตัวแล้วนะ
ฮะ
เดี๋ยวให้เขาเคลียร์กันเองผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นฮะ
ก็มองไม่เห็นอะไรเลยนี่ ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่
เอ้า อีกทีนะ น้องแบงค์นะฮะ สองพันเจ็ดร้อย บาทคุณมะตูม
สองพันเจ็ดร้อยบาท พร้อม
หนึ่ง
ฮะ สองพันเจ็ดร้อยบาทเท่าไหร่ สองแปด
สองแปด
อ่าขึ้นมาอีกโอ้โหอีกสองพันเองเอาให้ถึงสามพันมา
สองแปดสองแปด สามพันเลยไหมสามพันสามพัน
สามพันไปเลย
สามพัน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 บา
สามพัน สามพันบา ท
ท
มาแล้ว
นับหนึ่ง
สามพันแล้วนะ
สามพันบาทนับหนึ่ง
สามพันแล้ว
นับสอง คิดอยู่เปล่า นับสองครึ่ง คิดอยู่เปล่า
สู้ไหมสู้ไหม
สามพันนับ สามพันนับ สามครับให้กลุ่มแฟนคลับของน้องแบงค์ทางด้าน
โอเค
ขอบคุณครับ
นี้นะฮะขึ้นมาบนเวทีได้เลยจ้า
โอเค
อ่ะมาเลยจ้าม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 า
เดี๋ยวเราจะให้ขึ้นมาก่อนนี่นะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยมะตูมขออนุญาตส่งน้องๆอยู่ตรงนี้เข้าไปพักก่อน
อ่าแล้วเดี๋ยวเราเรียกมาทีละคนดีกว่า
ให้ออกมาทีละคนดีกว่าเพราะว่าน้องยืนรอนานแล้ว
ใช่ใช่ใช่อ่านั่งรอข้างหลังก่อน
บางคนน่ะขาเขาก็สั้นด้วยไง
อย่าไปแหมคุณนี่ส่วนตัวจริงเลยฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็จะเมื่อยแล้วก็จะงองแงทำหน้าเบะปงเบะปาก
ไม่ แล้วคนโกรธเนี่ย คนโกรธนี่เยอะมากเลยนะ
เอาเหรอ
รูปหมัดตัวเองอ่ะเฮ้ยเอาไงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไงอ่ะ
เอ้ย วันนี้งานบุญพูดอะไรก็ได้เว้ย
เออ เอ ออ่ะเดี๋ยวให้น้องๆเข้าไปพักข้างหลังก่อนนะครับ
เออ เอาให้น้องไปพักก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรียกมาพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
อ่า
แล้วก็ได้ไปกินขนมหลังบ้านหมดนะเราอะ
แฟนพี่มะตูมครับแฟนคลับน้องแบงค์มายังแฟนคลับน้องแบงค์
บ้านมีอะไรจะพูดด้วยอะไรอะไรมีอะไรจะพูดด้วยครับ
มายังมายังอยู่ไหนครับแฟนคลับน้องแบงค์อยู่
อะไรนะ
ของพี่มาตูม
ไหน
หายแล้วพี่
มือของพี่เหรอพี่มีกางเกงในเอาไหม ไปรอรอก่อนข้างในรอก่อนข้างใน
ไหนอ่ะ